สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พี่ออนค่ะ พี่ออนจากเพจออนISUZUป้ายแดงค่ะ พบกันอีกแล้วเช้านี้นะคะ วันนี้มาส่งมอบรถนอกสถานที่ตอนนี้อยู่ที่ลาดหลุมแก้วค่ะ มาส่งมอบรถให้กับลูกค้าเคสนี้เป็นเคสที่แบบว่าเป็นเคสที่แบบตื่นเต้นอีกหนึ่งเคสหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นเคสที่จบตามโปร จบที่โปร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่มีเก็บอะไรเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าจบตามโปรเลยเซ็นกันสองคนสามีภรรยาทำงานทำงานเป็นพนักงานบริษัททั้งคู่เลยนะคะ อยู่โซนลาดหลุมลาดลาดหลุมแก้วนะคะ ตัวลูกค้าเองก็กังวลค่ะ บอกว่าไม่เคยซื้อไม่เคยเอ่อ ไม่เคยซื้อรถนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่เคย ยื่นสินเชื่อใดๆกลัวสัญญาจะไม่ผ่านนู่นนี่นั่นค่ะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะเซ็นวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันจันทร์ยังไม่ทันถึง สิบโมงค่ะไฟแนนซ์ส่งผลอนุมัติมาแล้วค่ะ แจ้งกับลูกค้าเลย เคสนี้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถือได้ว่าเร็วมากๆค่ะ รวดเร็วมากๆนะคะไฟแนนซ์มาทำสัญญาวันมาทำสัญญาพี่ออนไม่ได้มาทำเองนะคะ เคสนี้พอดีว่าติดธุระนู่นนี่นั่นค่ะ ไม่ได้มาทำด้วยตัวเองไฟแนนซ์มาทำสัญญาให้นะคะ ก็จะเป็นเคสที่เพิ่งโพสต์เมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะ ก็ อนุมัติวันอาทิตย์อ่ะเซ็นวันอาทิตย์แล้วก็อนุมัติวันจันทร์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีรถเลยค่ะ ลูกค้ารับรถเลยวันนี้นะคะ รวดเร็วทันใจมากๆ เดี๋ยวเราให้ดูรถคร่าวๆก่อนนะคะ ตอนนี้ลูกค้าไหว้แม่ย่านางกันอยู่นะคะนี่อ่าไหว้ลูกค้าไหว้แม่ย่านางแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ราคารถอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้มีโปรดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และที่สำคัญอย่างที่บอกเลยค่ะ ลูกค้ารายนี้จบตามโปรค่ะ ดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะ ไม่มีเก็บอะไรเพิ่มนะคะ ลูกค้าจ่ายเงินแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือ สองหมื่น บาทนั่นเองนะคะจบตามโปรเลยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นรูปเขี้ยวสองชั้นแบบนี้นะคะอ่า ไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยวให้ แต่รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะ อ่าทะเบียนรถคันนี้นะคะลอลิงแปดหกเก้าเก้าค่ะ หลายๆคนบอกว่าอยากเห็นป้ายแดงของลูกค้านะคะ ก็นี่ค่ะได้เห็นแล้วค่ะ เผื่อว่าใครจะซื้อตามนะคะ เผื่อใครจะมีโชคร่วมกับลูกค้าพี่ออนนะคะ รุ่นนี้จะเป็นล้อกระทะค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะลูกค้ารับเดิมๆนะคะ ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะ เป็นล้อกระทะแบบนี้เลยนะคะ อ่า มีไฟเลี้ยวให้ตรงแก้มแบบนี้ อ่า เดี๋ยวดูด้านในค่ะ ในส่วนของด้านในก็จะเป็นเครื่องเล่นนะคะ ซีดี นะคะ สองดินแบบนี้นะคะ อ่า เล่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยมี ซี ดี กันแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเอ่อเล่นพ่วงกับโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ให้ไปซื้อสาย เอ ยู เอ็กซ์ มานะคะ แล้วก็เสียบกับช่องนี้ อ่า จะช่วงเชื่อมกับโทรศัพท์ได้เลย สามารถเปิดเพลงในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ่าแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบกลมๆแบบนี้ค่ะ อ่า เกียร์ มีทั้งหมด หกเกียร์นะคะ มีทั้งหมดหกเกียร์ เกียร์ อ่า เจ็ดเกียร์พร้อมเกียร์ถอยนะ เกียร์ถอยจะอยู่ตรงเกียร์หนึ่งดันขึ้นไปนะคะ อื นี่ อ่าเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ รองรับสรีระให้กับตัวลูกค้าได้ดีมากๆค่ะเมื่อกี้พี่ออนก็ขับมาเองนะคะขับเองส่งเองนะนี่ค่ะมันจะมีเป็นปีกออกมาแบบนี้ค่ะเวลาลูกค้านั่งหรือเวลาขับขี่ค่ะมันจะเวลาโยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกแบบ เอ่อ เหมือนกับอบกอดเราไว้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมโพธสวัสดีค่ะน้องซาลาเปาสวัสดีทุกคนที่ทักทายมาตอนนี้นะคะแคปเป็นแคปเปิดได้นะคะแคปเป็นแคปเปิดได้แบบนี้นะอ่า นี่จ้า อืม ช่วงนี้อาจจะมีส่งมอบรถรัวๆเลยนะคะเพราะว่า รถลงเยอะเมื่อเช้าก็ลงมาประมาณ เจ็ดแปด คันนะคะ อ่าก็จะน่าจะได้ของน้องรัชนกที่อยู่ระยองนะคะเคสนั้นจองประมาณ เจ็ดแปด เดือน เก้า เดือนแหละจองตั้งแต่ตุลานะคะเพิ่งเห็นรถแวบๆเมื่อเช้านี้แต่ว่าผู้จัดการยังไม่ได้แจกรถเลยนะคะส่วนเคสนี้ถือได้ว่าไม่ถึงเดือนค่ะลูกค้าได้รับรถเลยนะคะหลังจากจอง <laughs> จองแล้วทำสัญญาทำสัญญาแล้วมีรถเลยไวมากๆค่ะ <laughs> คนอื่นเขารอกันร่วม ร่วมครึ่งปีนะคะเก้าเดือนยังมีเลยนะคะของพี่ออนนะนานสุดเก้าเดือนนะคะนะตอนนี้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณลูกค้ากันนะคะว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างค่ะวันนี้ได้รับรถแล้วเดี๋ยวอยู่ด้วยกันเลยจ้าอ่ะเข้ามาเลยค่ะสวัสดีค่ะน้อง
ค่ะ
น้องอะไรคะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะน้องอะไร
สวัสดีครับ
สิริธรค่ะ
น้องสิริธรกับ
นายชาติครับ
นายกับนายชาติอ่าโอเคก็สองคนนะคะสองคนติดต่อเข้ามาเพิ่งจองเองไหม
ครับ
ค่ะเพิ่งจอง
ครับผม
ไม่กี่อาทิตย์เองเนาะ
ครับ
อาทิตย์เดียวค่ะ ไม่ถึง
ไม่
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์
ถึงอาทิตย์เลยครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
ใช่ไหม
ครับ
จองแล้วก็นัดทำสัญญาเลย
ค่ะ
ครับ
ทำสัญญาเป็นไงเร็วไหมคะ
เร็วค่ะ
เร็วกี่นาทีกี่ชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ
อืม ครึ่งชั่วโมงได้อะค่ะ
ค่ะ อ่าทำสัญญาครึ่งชั่วโมงแต่ว่าทราบผลประมาณ ถ้าพี่จะเอาไม่ผิดสิบเจ็ดชั่วโมงหลังจากที่เซ็นสัญญา
ครับ
ค่ะ
ครับ
เร็วรวดเร็วมากค่ะคือแบบว่าเซ็นวันอาทิตย์วันจันทร์ยังไม่ถึงเที่ยงเนาะ
ครับ
รู้ผลแล้วดีใจด้วยแล้วก็พอสัญญาผ่านเมื่อวานโทรมาบอกบอกว่ามีรถแล้วรับเลยไหมลูกค้ารับเลยค่ะเคสนี้ก็อย่างที่บอกค่ะเป็นเคสที่แบบก็ภูมิใจนะคะภูมิใจที่ทำให้ลูกค้าได้รับรถในโปรนี้ได้นะคะลูกค้าวันนี้จ่ายเงินให้พี่ออนเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ สองหมื่น บาทค่ะ
สองหมื่นบาทมีเก็บเพิ่มอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โปรนี้มีอยู่จริงเนาะ
ค่ะ
อ๋อหลายๆคนบอกไม่เชื่อกลัวว่าแบบเฮ้ยเซลล์หลอกไหมโปรนี้ไม่มีหลอกนู่นนี่นั่นอันนี้ให้
ตอนแรก ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อค่ะแต่มาเจอแล้ว
อ่าค่ะ
<chuckles> ของจริงเลยค่ะ
ของจริงใช่ไหมลูกค้าทำอาชีพอะไรเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ค่ะ อาชีพโรงงานค่ะ บริษัทค่ะ
อ่าทำงานบริษัททั้งคู่เนาะเคยมีประวัติเช่าซื้ออะไรมาก่อนไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่
ไม่เคยเลย
ค่ะไม่มีประวัติอะไรเลยค่ะ
ประวัติใสๆเลยอันนี้เป็นเอ่อหนี้ชิ้นแรก
ค่ะ ค่ะ
ครับ นี่
ก็กลัวหนู
<laughs> นี่
ชิ้นแรก
ก็กลัว หนูไม่เคย <chuckles> หนู
<chuckles>
เป็นหนี้ชิ้นอ่าค่ะเป็นหนี้ชิ้นแรกแล้วก็เป็นทรัพย์สินชิ้น
ก็ไม่คิดหนูจะได้ ค่ะ
ครับทรัพย์สินชิ้นแรกเลยครับ
แรกเนาะ
ในชีวิต
อ่า ในชีวิตนะคะดีใจไหม
ครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจครับ
ดีใจเนาะ
ตื่นเต้นด้วย <laughs>
ตื่นเต้นด้วยอ่า ก็ดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะอ่ะอยากให้พูดถึงพี่ออนหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างเราก็เพิ่งเจอกันวันนี้เนาะวันทำสัญญาพี่ออนก็ไม่ได้มาค่ะ รู้สึกยังไงบ้างทำไมถึงเลือกพี่อะไรประมาณนี้ค่ะ
หนูติดหนูหนูกดไปเจอเพจบางบัวทองค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็แบบติดตามมาตลอดเลยแล้วแบบทำไมคนนี้ทำไมเขาจองรถกับคนนี้เยอะจังอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็แบบถูกใจอะค่ะแบบมีพี่ส่งรถเยอะมากเงี้ย
ค่ะ
ลูกค้าพี่เยอะมากเลยก็แบบคนนี้แน่นอนเลยก็หนูก็เลย ค่ะหนูหนูก็เลยจองกับพี่ไง
อ่าก็เลยเลือกเป็นพี่เลย
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วแล้วเป็นไงคะผิดหวังไหม
ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะหนูได้ยินพี่ออนบอกว่าอยากให้จองกับพี่เป็นเจ้าแรกอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
หนูก็เลยลอง
อ่าค่ะ
ไม่ต้องทำที่อื่นอะไรเงี้ยหนูก็เลยลองลองครั้งแรกกับพี่เลยก็ได้เลยค่ะ
ได้เลยเนาะ
ค่ะ
อ่าที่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 พูดอย่างนั้นไปเพราะว่าคืออยากเข้าใจค่ะบางคนเนี่ยอาจจะไปจองที่อื่นแล้วแล้วทำสัญญาที่อื่นแล้วแล้วไม่ผ่านหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็คือรับเหมือนกันนะคะเคสแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
เราจะรับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเห็นพี่ออนเป็น เพจแรกเห็นพี่ออนเป็นคนแรกนะคะยังไงให้พี่ออนเป็นทำเป็นคนแรกนะคะแล้วจะทุกคนจะได้รับรถแบบนี้นะคะถ้ามันผ่านแท็กซี่มาหลายๆครั้งแล้วมันจะลำบากนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะถ้าบังเอิญว่าไปจองที่อื่นแล้วทำสัญญาที่อื่นแล้วมันไม่ผ่านกับที่อื่นมาก็ทำให้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบมาที่แรกรับรองผ่านชัวร์
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะแล้วก็ผ่านง่ายแบบนี้ด้วยนะคะดีใจกับลูกค้าด้วย
ครับ
ค่ะ
เนาะให้คุณผู้ชายพูดบ้างค่ะรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้รับรถแล้ว
รู้สึกตื่นเต้นครับ ดีใจครับ
ค่ะ
นอนไม่ได้เลย
<chuckles> นอนไม่หลับเลยครับ
เราไม่หลับเลย
<chuckles>
อ่าค่ะเราไม่หลับเลยนะคะตื่นเต้นดีใจนะคะ
ครับ ครับผม
อ่าก็ยังไงก็ขออวยพรนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้รถคันนี้ช่วยหนุนดวงหนุนบารมีนะคะให้ลูกค้ารวยๆเฮงๆยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ให้ถูกหวยรวยเบอร์สองตัวสามตัวตรงนะคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าถูกหวยก็ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่ออนด้วยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม <chuckles>
โชว์รูมอยู่ใกล้ๆกันเองนะคะทุก
ค่ะ
ครับ
คนมาเมื่อกี้วิ่งมาประมาณสักสิบนาทีก็ถึงแล้วนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเจอกันที่โชว์รูมอีกทีนึงวัน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะคะวันไปเข้าศูนย์บริการอะไรเงี้ยยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะทั้งคู่เลยขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรถอีกนิดนึงนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง
บอกว่าหนูไปแล้วนะ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะ ทุกคนเนาะก็อยากจะให้ฟังจากปากลูกค้าเองนะคะ หลายๆคนก็แบบว่าเอออาจจะไม่เชื่อว่าโปรนี้มีอยู่จริงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ฟังจากปากลูกค้าเองเลยค่ะ บางทีถ้าเกิดฟังจากปากพี่ออนคนเดียวเดี๋ยวอาจจะแบบว่าเอ้ยจริงหรือเปล่า ไม่จริงไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ฟังจากปากลูกค้าเลยนะคะ โปรนี้มีอยู่จริงค่ะ รับรองได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่มีแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้า ไม่มีเอ่อประวัติการเช่าซื้อใดๆ รับรองค่ะ ผ่านโปรนี้แน่นอนนะคะ ขออย่างเดียวค่ะ อย่ามีล่าช้า อย่ามีแบ็คลิสต์ค่ะ ถ้ามีล่าช้ามีแบ็คลิสต์ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ต้องดาวเยอะนะคะ ดาวโปรหมื่นเก้าไม่ได้แน่นอนบอกได้เลยค่ะ ไม่จบเนาะอ่ะก็จะมีกระบะ liner ให้นะคะ แถมให้นะคะ มีกระสาดให้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะอ่ะให้ดูหน้าในอีกนิดนึงนะคะ อ่าก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ มี central lock มีเอ่อปรับกระจกจากด้านในให้แบบนี้นะคะ อ่า นี่เลยลูกค้าโชคดีมากๆค่ะคันนี้นะถือว่าเฮงๆมากๆค่ะทำสัญญาผ่านแป๊บแป๊บเดียวเองเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะของพี่ออนตอนนี้นะคะรอรถกันค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ ทำเออ เมื่อวานมีมีมีคนแซวเข้ามานะคะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันรอรอนานขนาดนั้นรอเก้าเดือนเนี่ยไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ต้องบอกว่า เออเคสที่ให้ดูเคสนั้นเพราะว่าอยากให้ดูความประทับใจอยากให้ดูแบบว่าความที่แบบว่าเฮ้ยลูกค้าทำไมถึงรอทำไมถึงรอการที่แบบเขาจะรอรถเนี่ยกับเซลล์คนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องง่ายเลยนะคะเนาะเพราะเก้าเดือนทำไมเขาถึงรอถ้าพี่ออนบริการไม่ดีพี่ออนเอ่อ ไม่ประทับใจยังไงลูกค้าก็ไม่รอนะคะคืออยากจะให้เห็นตรงนั้นนะคะถึงถึงสื่อออกไปแบบนั้นนะคะแต่คราวนี้เนี่ยลูกค้าที่รอรถแป๊บเดียวนะคะอย่างเคสนี้ก็มีนะคะไม่ใช่ว่าแบบทุกคันจะต้องรอเก้าเดือนหกเดือนนั้นไม่ใช่นะคะเอ่อแค่อยากให้เห็นความประทับใจของลูกค้าว่าเฮ้ยเก้าเดือนลูกค้ายังรอเลยนะคะเคสนี้เห็นไหมคะอย่างที่บอกค่ะเคสนี้แค่ เคสนี้แค่ ไม่ถึงเดือนนะลูกค้าก็ได้รถก็มีเหมือนกันนะคะไม่ใช่แบบว่าเอ้ย
ครับ
อย่างอย่างไลฟ์ที่แล้วแบบว่าเอ้ยเก้าเดือนทำไมถึงรอถ้าเป็นผมผมไม่รอแล้วนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้ก็จะอยากสื่อให้เห็นนะคะว่าไม่ถึงเดือนก็มีนะคะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้องเก้าเดือนหกเดือนทุกคันนะคะอ่าคันที่รอนานก็มีจริงๆไม่ใช่ไม่มีนะคะคันที่แบบจองแล้วมีรถเลยก็มีจริงๆคันนี้ก็มีรถเลยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็เหมือนกันนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นเคสที่เป็นเกษตรกรที่เพิ่งไปเซ็นสัญญาที่คลองหกเมื่อประมาณ
ครับ
สองสาม วันนี้เองนะคะก็ได้รถเลยเหมือนกันนะคะพรุ่งนี้รับรถเลยนะคะโอเคก็ดีใจลูกค้าด้วยนะคะ
ครับ
ทุกอย่างผ่านฉลุยราบรื่นไปหมดเลยนะคะจองปุ๊บทำสัญญาผ่านปุ๊บมีรถเลยนะคะก็ขอให้ชีวิตราบรื่นแบบนี้ตลอดไปนะคะยังไงแล้วขอบคุณมากค่ะไปแล้วค่ะเจอกันอีกทีเลยหน้าคลิปหน้าโพสหน้าค่ะบ๊ายบัายบ๊ายบายหน่อยค่ะ
ครับ ครับสวัสดีคร บ บ๊ายบายครับ